นักพื้น
นี่เด้ลูกสาวเกณฑ์เออเกณฑ์
ถ่ายมาทางวีในสองคนกัน
โอ้โหมาสองนี่ออกกล้องหนึ่งเหรอ
นักข่าวอันไหนนี่
อันนี้รถนักข่าว
โอ้
อันนั้นรถนักข่าว
เอาเลขนี่น้ำดิ
แม่น
แม่น
มันคล้ายๆกันเนาะ
มันคล้ายๆกันเดี๋ยวยาย
กับตัวนี้เด้นี่
อ๋อไหนไหนไหน
นี่
ทะเบียนรถของไทยกับอะไรเขาซื้อสี่สามเก้าทะเบียนรถเจ้า
นี่ ทั้งนี้ก็มีมีเก่าเนาะนี่
อันนี้มันจะใสก่อนเนี่ย
แล้วนี่เอาสารนี่ค่ะ
อ๋อในศาลเนี่ยเนาะอืม
ของนักข่าวมาจุดเมื่อคืน
กลับหกเทือ
กลับหกเทือกลับจากไหนหกเทือ
เจ้าใช้ความคิดเราเอง
รถนักข่าวรถนักข่าว
โอ้หกประตู
นี่ของเจ้ากลับหกเทือ
อ๋อสามกลับหกกลับมันบ่ครับ
กลับหกเทือก
ลับหกเทืออ๋อ
คิดเป็นบ่เลขคิดกลับหกเทือ
เรียนมาจบ
สามสามสี่เก้าหกหกเก้าสามเก้าสี่
อยู่ในรถคันนั้น
อ๋ออยู่ในรถคันนั้น
เออจังสั้นเขาเบิร์นเจ้าดอกเออจังสั้นเขาเบิร์นเจ้าดอกเออจังสั้นเขาเบิร์นเจ้าดอก
จังสั้นเขาเบิร์นเจ้าดอก
ศาลตายายจุดนี้นี่เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีนักข่าวในพื้นที่บอกว่าผ่านมาจุดนี้แล้วได้ยินเสียงฮะเสียงบอกให้จอดรถแล้วเป็นเสียงคนแก่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงของตายายที่อยู่จุดนี้นี่แหละพอหยุดรถปรากฏมองหาคนเรียกไม่เจอลงมาจากรถหาใครก็ไม่มีขึ้นรถแล้วคาดเข็มขัดปรากฏว่าสายตาไปสะดุดตรงศาลตายายในทุ่งนาจุดนี้ใกล้ๆกันกับที่จอดรถเลยนักข่าวคนนี้ก็เลยบอกเลยว่าขนลุกสู้เลย
เออจังสั้นเขาเบิร์นเจ้าดอก
อ๋อ
คอยอยู่นี่เฮืองพอกันสุมือ
ว่าเออเออ
ก็คอยนอนอยู่หน้าเนี่ยคอยอยู่อยู่ผู้เดียว
ครับ
ซ้ำผีว่าคอยเขามาเซ็นจังว่ามื้อนี้จังได้คอยขึ้นมาวิน
บ่ปกติบ่มาแม่นบ่มื้อนี้คือจังได้ขึ้นมา
เออ
เออ
ผีจะได้กินโอ้เขาว่าเขาวายนี่นี่เขาเอิ้นไว้คอยก็มาแต่ผีอยู่หน้า
อ๋อ
อยู่ผู้เดียวเห็นสสสแลน
ครับ
ก็ได้เงินสสแซวหาบ่หูเรื่องน้ำเด้อเขามาอยู่ในใจเราเราเลือกคนเดียวกัน
อืม
เราไม่เลือกใคร
อืมแถวๆนี้แหละมีมีมีอย่างแน่
มันพวกพวกไหหน่อยไหม
ๆเออไหหน่อยมีไหหน่อยยืนบ่ครับ สมัยก่อน
อยู่ครับสมัยแต่ก่อนนะที่
อืม
บอกบอกกระโถนวัดนะพวกกระโถนพวกนี้อะไรก็คนแปดศอกอยู่นี่ครับนี่
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่
หูเด้อเนี่ยมาขุดงานนั่นเลยเห็นเลยนั่น
เอ้าบ่
คอยขุดพ่อแห้งแล้ว
ไอ้ตา
นั่นงานสูงๆนั่น
งานสูง
เออนั่นงานนั่นคนละแดน
นี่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 แหละ
แต่ก่อนตรงนี้
อยู่นี่เนี่ยนี่
คนแปดศอกมันบ่ครับ
ครับ
เคยขุดพ่อ
แต่ก่อนตรงนี้
พ่ออยู่ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ขุดขึ้นไปทำศพแล้วสองศพ
ตรงไหนครับ
ตรงโน้นนี่หลวงพ่อมาขุดไปสองศพมาทำบุญแล้ว แต่ตรงนี้ไม่เจอตอนหลัง
เป็นที่โบราณมันบ่ตา
เป็นที่คือสิเป็นที่โบราณ
มันเป็นที่เขาเรียกว่า สมัย
คือผมยังท่าน
เขาเรียกว่าความดำดินนะสมัยแต่ก่อน
ขอมดำดิน
มันเป็นทางผ่าน ไปสุโขทัยอ่ะสมัยไปรบพระยาพระล่วง
ครับ
เออในทางผ่านตรงนี้ และตรงนี้จะเป็นเหมือนเหมือนเจดีย์เก่า ไปขุดตรงนี้เจอแล้วหินเนี่ยเจออิฐ ผมเจอแล้ว ก็ผมทำหน้าอยู่นี่เมื่อก่อน
ว่า
ตรงก่อนเมื่อก่อนตรงเดิมทีตรงนี้นะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ไอ้ต้นพุ่มสนายนี่พวกนี้มันขุดออกไปนี่ร้านมันขุดออกไปนี่
สมัย
ไอ้ไปลอยไปแล้ว
ไปลอยไปแล้ว
ถนนดิน
เมื่อก่อนคนที่นี่เขานับถือ
โบราณ
ครับ
เขาได้ของโบราณเอาไปแล้วไป
เมื่อก่อนคนที่นี่นับถือนะมันจะเป็นพุ่มเก่าอยู่ตรงนี้ไอ้พวกนี้ขุดลูกหลานขุดก็ได้ได้ได้ตั้งมาตั้งศาลให้ใหม่นี่แหละ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่สมัยเราเล็กๆสมัยเราเป็นเด็กนี่คนสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยเขาขอบุญ มาขอสร้อยขอแหวนขอ ใส่แล้วไปไปเขาเรียกว่าแห่บุญพระเวท เอามาขอไปแต่งตัวให้ให้ไปใส่จะต้องมาคืน
ครับ
คนไม่คืนน่ะตายหมด
อืม
คนไม่คืนน่ะตายกับน้าชายเราเองแหละคนอื่นหรอก
น้าชายเอง เออ
น้าเราแหละเอาไปแล้วเอาไปเลย
เอาไปเอาไปเลยก็แล้วเสียชีวิต อืม
ไม่เหลือ นี่ตรงนี้ละเมื่อก่อนนี่มันเป็นมันเป็นแดนอาถรรพ์มันพูดไม่ถูกหรอก
มันสิมีเพียงงานนี่แหละนี่
มันจะมันจะเป็นแดนนี่แหละ
ไปไปนี่ ก็เอาแมคโครเอาแมคโครมามาขุดมาหลอกหลอกนาดินไหม คนก็เอาดินหลายหมู่เขาบ้านนั้นนก็เอาดินหลาย มันมันนี่พ่นมันมีกกขามใหญ่เนาะ
ครับ
อยู่น้ำพ่น
วันนี้
เรือออก
หนูได้ฮอดยี่สิบโตคนแมคโคร
เรื่องนี้บอกถึงมัน
จังไดบัดนี้
บัดนี้คอยเอาแมคโครเรือออกนะเอาแมคโครมาเรือออก
โคมาจกดินออก
มาจกดินออกอันนี้เลย
สิเอาโพ่นออกนำแม่นบ่เลยจังได
เอาพ่นเอาพ่นพวกต้อใหม่พวกอันนี้ออกน้ำครับ
แล้วเกิดหยังขึ้นบัดนี้
เลยมันวูบอันนี้ไปเนาะ
วูบไปเลยนะครับ
ครับ
ผู้ใดวูบ
ค่อยตี
เชื่อว่าเพิ่นเฮ็ดแม่นบ่หรือว่าจังได
ไอ้
ที่ว่าเป็นแหม
กับกับเพิ่นไปเบิ่งอันนี้ โบราณเนาะเขาก็ไปเบิ่ง อันนี้ ไปเบิ่งตำราเบิ่งนี่แหละ
เพิ่นก็ว่าเจ้าที่
เลยเขาว่าเจ้าที่เจ้าของที่เขาอันนี้เนาะ คาลูกคาเขานะ
อ๋อ ก็เลยเป็นเหมือนว่าก็เลยได้
ครับเลยไปอันนี้ไปเบิ่งหมอเลยว่าเขาอยากได้สารเลยอันนี้สารเลยสารพุทธายกอันนี้ขึ้น
อ๋อ
นี่แหละแถวนี้แหละกระดูก
แถวนี้แม่นบ่เนี่ย
เออนี่แถวนี้แหละนี่
กระดูกคนแปดศอก
คนแปดศอกเขาวัดศอกเลยเด้
ครับ
ได้เก็บกับกับหน้าคอยแต่ก่อนเลี้ยงควายมันบ่
อืม
เก็บอยู่นี่แหละนี่คอยเอาขึ้นมาไว้นี่แหละนี่
อืม
วางไว้นี่แหละเก็บมาก็วางไว้นี่แหละนี่
โอ้ยอยู่โพดนี่บ่
ครับ
กระดูกยังอยู่บ่ บ่แน่เลยเนาะ
บ่แน่หรอกครับหรือว่าสิผุอันนี้ก็เนาะก็ด้นอันนี้
ด้นละแม่นบ่
ตั้งแต่ผมบ่ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มเป็นเด็กน้อยผมจำได้ผมอยู่ประมาณป สี่นี่แหละ
ผ่านมาจากปีแล้วครับประมาณ
ตั้งแต่อาจารย์สุพงษ์สิงหะสอนอยู่บ้านนานวล สมัยแรกโรงเรียนใหม่บ้านนานวลเลยตอนนี้ผมหกสิบกว่าแล้วครับยังค่อยยังจำได้ว่าว่าค่อยออกจากโรงเรียนละ อาจารย์สุพงษ์สิงหะมาสอนผมอยู่ป สี่มันบ่ อยู่ได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนค่อยก็ออก
อืม เอาไว้บงนี้เลยนะ
ไว้นี่แหละครับนี่ผมจำได้อันนี้กับ กับตาสองคนเนาะกับหน้า เก็บมาได้ได้อันนี้เลยกำมาวาง
กระดูกหลายชิ้นบ่ครับตอนตอนที่เจอ
มันตั้งแต่ตีนหอดอันนี้เลย
เห็นมีมีกระโหลกบ่
บ่บ่บ่เห็นกระโหลก
อืม
เห็นเห็นแต่แขนหอดหอดข้อ
คอแต่ว่ากระโหลกบ่เห็นนั่นบ่
บ่บ่เห็นครับ
อ๋อ
แต่เขาถมบ่บ่มีไม้บ่มีหยังเลย
บ่
ครับ ว่า ว่าเท่า แต่เห็นสองคนนั่นแหละที่เก็บเท่าหน้าหน้าเพิ่นตายก่อนนะเลย
แต่ก่อนเจอหายน้อย
ครับพวกหายน้อยพวก
เจอตรงไหนครับ
นี่แหละงานนี่แหละแถวงานนี่แหละนี่นี่อยู่นี่แหละ
หายน้อยยังอยู่อยู่บ่ครับปัจจุบัน
พี่สาวคือซีอยู่อยู่อยู่บ้านน้องคุณนี่แหละ
อยู่บ้านน้องคุณ
ครับ
เออว่างๆนี่ไปเบิ่ง
เพื่อนพี่สาวข่อยคือคือซีอยู่อยู่
บ่
ครับ
ลองติดต่อไว้ได้เด้อครับว่า
ก็ไปเบิ่งผมก็เขาเฮือนสู่มือนะ
ว่า
ครับเฮือนพี่สาวข่อยก็
ตอนนี้ไปไปบ้านน้องคู่เลยมันบ่เนี่ย
กลับน้องคุณเลยติครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไปนำบ่ได้บ่
ได้ได้ครับไปเบิ่งกันได้กินน้ำ